นี่ปาทุกคนมาดูนะครับ เปิ้น โต เขาเรียกว่าอะไร โรงรับซื้อลำไยนะครับ ตอนนี้ดูป้อเฒ่ากำลังเอาลำไยมานะครับ วันนี้ได้กี่โลครับ วันนี้ได้กี่โลน่ะ ได้ 900 900 ปันเนี่ยฮะ อ๋อ เข้าเอแหละ โลเอแหละ อันนี้ต้องคัดก่อนนะครับ
ถ้าว่ามันคิดค่าอยู่พูดไอ้นี่ เอ
อ๋อ เนี่ย นี่มันจะคัดนี่เป็นแบบตะกร้าอี้นะครับ พี่น้อง เป็นที่ เนี่ย มันจะหล่นลงมาเองนะครับ แล้วคัดเป็นตะกร้านี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ วันนี้ได้ลำหนึ่งครับ เนี่ย ป้อเฒ่ากำลังจะ เนี่ย หล่อนนี่แหละ อ๋อ เครื่องก็จะร่อน ร่อนที่นี่นะฮะ แล้วก็ลงก็จะคัดที่ เห็นเต็งใหญ่แล้วบ่เนาะ เออ ฮะ สีขาว 2A อ๋อ อ๋อ เนี่ย ผมจะคัดทั้งหมดนะครับ ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ วันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เนี่ย ไปแกะกล่องนี่ นี่เนาะ เดี๋ยวเปิ้นตะกร้ามันมาแล้วครับ มีสองชุดนะครับ AA นี่เป็นสีขาวนะครับ AA สีขาว ต่อมาก็เป็นสีแดงนะครับ กิโลละ 8 บาทครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ
8 บาท
8 บาทเนาะ
8 บาทของเฮานี่มัน 2A ของเฮานะ
อ๋อ 2A เฮานะ อ๋อ แปลว่าลูกเฮาดีเนาะ ลูกเฮาใหญ่เนาะ เออ มันเป๋นคิว คิวละ 500
บ่ได้นะ เดี๋ยวนี้มันได้เจ็ดแปดตะกร้ามันละเนี่ย ล้ำมาละ
คนน่ะ
เจ็ดแปดตะกร้าแล้ว 12 แล้ว แต่ว่าเอนี่ แปดตะกร้าเนี่ย แต่ 2A นี่ล้ำนะ
2A ล้ำละ
ไอ้จักตะกร้าขาวนะมันสองแถวนะ แถวในซี อันนี้มันแถวในซีแล้วก็ยังมันตะกร้ามันไหนจะได้แปดกว่าเดียวกัน
นี่เหลือสามกระสอบครับ
แต่มันสวนเปิ้นขายแปด แต่บ่มีคิว ถ้าจะลงไปขายเลย
โลขาย
หมดเลยลูก
อ๋อ
ตั้งอยู่ที่นี่
จะได้เหรอ
ตั้งไว้ที่นี่
ตั้งไว้ แต่มีคิว บางตี้แหละ
ไปผมมีเอาคิวเลยนะ
เออ
ไป ถ้าว่าว่างก็ขึ้นเลย
ว่างขึ้นเลย เออ แต่ว่าตี้นี่เปิ้นหื้อคิวนะครับ คิวไผมันคิวละ 500 นะครับ ถ้าใครถึงคิวแล้วสละก็จะหื้อได้นะครับ ตัวนี้ป้อเฒ่าก็ได้คิวเพิ่มครับ ได้คิวเพิ่ม อันนี้เฮาได้คิวเพิ่มเนาะ เฮาได้คิวเพิ่มแหละ
เออ เพิ่ม อันนี้คิวเพิ่ม แค่ปลูกแค่
ของหื้อ
500
500
ปลูก 500
ปลูก 500
แต่มันเหลือหมู่เดียว
ของป้อ 500 กันเลย
500 900 ขายแล้ว
แต่ของป้ออะ ของป้อ 500 อ่ะ เขาหื้อสองอันเลย อ๋อ
โชคดีอยู่
โชคดี
อย่างนั้นเนาะ สวนห้วยมะนาวไปเดียว เออ สวนห้วยมะนาวขายแล้วก็โลกเดียว
อ๋อ
หลังจากนั้นมาไม่ได้ขาย โลกเดียว
ว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าได้คิวนะครับ มันมีคิวแต่ได้ครับ นี่ได้ละ โอ้ ได้เหรอ ไอ้ชิบ ไปนะครับ เดี๋ยวมาสุดท้ายครับทุกคนฮะ นี่ สุดท้ายแล้วครับ นี่คือบรรยากาศการคัดลำไยนะฮะ ถ่ายบรรยากาศให้ดู หอลำไยเจียงม่วนครับ ไปพี่น้อง ที่ปามาดูนะครับ เตาอบลำไยนะครับ ที่อำเภอเจียงม่วนนะครับ นี่เปิ้นขายลำไยตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอบตรงนี้นะฮะ โอ้ เสียงดังขนาดเลย บ่ฮู้อบกี่วันเนี่ยฮะ นี่ฮะ เตาอบ โอ้ มันอบนี่เลยนะทุกคน โอ้ ฮ้อนละเฮ้ย นี่ อยู่ตรงนี้ฮ้อนขนาดเลยครับ นี่ฮะทุกคนฮะ เตาอบลำไยครับ โอ้ โอ้ อยู่ใกล้นี่ฮ้อนขนาดเลยทุกคน มันอบเครื่อง คือในอุณหภูมิข้างในคือฮ้อนได้ครับ เปลือกลำไยมันแห้งนะฮะ โอ้โห ดูข้างๆ ครับ นี่เป็นย่างเป็นตะแกรงตะแกรงนี่ฮะ โอ้ มันอบอย่างนี้เลยครับ แล้วเอาไปขายนะฮะ แล้วหันครั้งแรกเนี่ยเป็นเตาอบอย่างนี้นะครับ เตาอบลำไย มันมีเวลาสต็อกเลยนะ กี่โมงถึงกี่โมง สตาร์ทตั้งแต่ 15 นาฬิกา มีวันที่ด้วยนะครับ แต่ละตู้ แต่ละตู้ โซนค้าลำไยก็อยู่โซนนู่น โซนขายลำไยนะครับ เนี่ย เรามาขายลำไยอยู่ นี่คือบรรยากาศนะฮะ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศหื้อพ่อแม่พี่น้องได้หันนะครับ แต่ตี้อบลำไยเจียงม่วนนะครับ อำเภอเจียงม่วนนะครับ โอ้ ก่ำลังหันครั้งแรกครับ มาหันเปิ้นขาย หันเปิ้นอบลำไยตวยนะครับ ราคาก็วันนี้ 8 บาทนะครับ 8 บาท แล้วต้องมีคิวด้วยนะครับ ต้องมีคิวตวย คิวตวย 8 บาท 3 บาท แล้วก็ 1 บาทก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ นะ ตี้อบลำไยของเจียงม่วนกั๋นนะฮะ